บริการฟุตบอลคู่เด่น ฟุตบอลลาลิก้าสเปนประจำวันที่ สิบสอง สิงหาคมนี้นะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างนะครับโอซาซูน่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซบีย่านะฮะ โดยคู่นี้นะครับจะลงเตะกันเวลาตีสองตรงตามเวลาประเทศไทยครับสถิติสามนัดที่พบกันนะครับเซบีย่าครับชนะไปสองนัดครับและเสมอไปหนึ่งนัดฮะนัดล่าสุดนะครับโอซาซูน่าครับเปิดบ้านเสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับเจ้าบ้านครับโอซาซูน่าครับสถิติเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับชนะสามเสมอศูนย์แพ้สองฮะนัดล่าสุดนะครับบุกไปชนะกับมิรานเดสมาหนึ่งประตูต่อสองครับวันนี้ครับเจ้าบ้านเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูครับใช้งานทางด้านของไอตอร์เฟร์นันเดสครับด้านหลังครับใช้งานทางด้านของมานูเอลซานเชสครับอิกนาซิโอบิดันครับดาบิดกาเซียครับปาโบอิบาเนสครับแผงมิดฟิลด์นะครับโมโกเมสครับรูเบนกาเซียครับจอห์นมอร์กาโยราครับจาวีมาติเนสครับคู่หน้านะครับใช้งานทางด้านของนะครับอันเตบูดิมีครับอีวานบาเบโรนั่นเองนะครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับเซบีย่าครับสถิติเกมหลังสุดรวมทุกรายการครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านชนะกับคาดิสไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับวันนี้ครับเจ้าบ้านเตรียมวางหมากมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับผู้รักษาประตูครับใช้งานทางด้านของยาซินบูโน่ครับด้านหลังใช้งานทางด้านของมาโกอากุนยาครับคาริมเรกิครับโคเซ่เองเจิงครับเคซุสนาวัสครับแผงมิดฟิลด์นะครับโอลิเวอร์ตอเรสครับเฟร์นันโดครับอีวานราคิติสครับส่วนสามประสานด้านหน้าครับใช้งานทางด้านของนะครับเคซุสโคโรนาครับยูเซฟอองเนไซริครับเอริกรามิเรนั่นเองนะครับสำหรับการเจอกันของ สอง ทีมนี้นะครับปีนี้นะครับเซบีย่านะครับยังคงเสริมทัพได้น่าสนใจเช่นเคยครับโดยรายล่าสุดนะครับก็คือนะครับอิสโก้นะครับเพลย์เมเกอร์สเปนิสทำให้ก่อนลงสนามนะครับประเดิมนัดแรกมีตัวผู้เล่นนะครับในแดนหน้าให้เลือกใช้หลากหลายโคตรๆครับและมั่นใจว่าทริปเยือนคราวนี้นะครับหวัง สาม แต้มอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับส่วนโอซาซูน่านะครับเจ้าบ้านโชว์ฟอร์มช่วงอุ่นเครื่องได้ดีเลยครับแต่การเปิดบ้านรับมือทีมที่เสริมทัพได้ตรงจุดนะครับและมีเกมรุกที่น่ากลัวเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับโอกาสสูงนะครับที่จะคาบ้านตั้งแต่นัดแรกครับผมคาดว่าสกอร์คู่นี้นะครับน่าจบที่เซบีย่านะครับชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ประมาณนี้แล้วกันครับก็จบไปแล้วสำหรับคู่เด่นในวันนี้นะครับหากท่านใดนะครับอยากได้ทัศนบอลหรือวิเคราะห์บอลคู่อื่นที่มากกว่านี้สามารถคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์เข้ามาได้เลยครับก่อนจากกันไปนะขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานของผมกันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ